จริงหรือไม่คนรวยที่แท้จริงไม่ใช้เงินทำงาน โดยทั่วไปแล้วคนรวยที่แท้จริงมักใช้เงินทำงานมากกว่าทำงานแลกเงินเอง เพราะการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว ต้องอาศัยการลงทุนและการบริหารเงินอย่างชาญฉลาด แต่หากมีกรณีที่คนรวยที่ไม่ใช้เงินทำงาน อาจหมายถึง ได้รับมรดกมหาศาลคนกลุ่มนี้อาจไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่ม หรือทำงานเลย เพราะมีทรัพย์สินมากพอให้ใช้ไปตลอดชีวิต มีรายได้จากธุรกิจที่ดำเนินงานเองได้เช่นเจ้าของกิจการที่ไม่ต้องลงแรงมาก แต่มีระบบบริหารจัดการที่ดี อยู่แบบเรียบง่ายไม่สนใจความมั่งคั่งเพิ่มเช่นมหาเศรษฐีบางคนที่มีเงินเยอะแต่ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา อย่างไรก็ตามคนรวยส่วนใหญ่ ให้เงินทำงาน ผ่านการลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจเพื่อให้เงินงอกเงยต่อไป แล้วคนรวยส่วนใหญ่ ให้เงินทำงานเขาทำอย่างไร คนรวยส่วนใหญ่ให้เงินทำงานด้วยวิธีต่างๆ ที่ช่วยสร้างความมั่งคั่งต่อเนื่อง โดยไม่ต้องทำงานหนักเองเสมอไปวิธีหลักๆมีดังนี้ หนึ่ง การลงทุนในหุ้นและตราสารทางการเงิน ซื้อหุ้นของบริษัทที่มีศักยภาพเติบ Growth Stocks หรือจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ Dividend Stocks ลงทุนในกองทุนรวม Mutual Funds หรือกองทุนดัชนี Index Funds เพื่อลดความเสี่ยง เทรดหุ้นหรือลงทุนระยะยาวในตลาดหุ้น สอง การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ซื้อคอนโดบ้านหรือที่ดินเพื่อปล่อยเช่ารับค่าเช่ารายเดือน ซื้อขายเก็งกำไรที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ในทำเลศักยภาพสูง สร้างอพาร์ตเมนต์หอพักหรือโรงแรมเพื่อสร้างกระแสเงินสด สาม สร้างและลงทุนในธุรกิจ สร้างธุรกิจที่สามารถเติบโตและขยายสาขาเช่นร้านอาหารแฟรนไชส์หรืออีคอมเมิร์ซ ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพที่มีโอกาสเติบโตสูง Venture Capital ซื้อหุ้นในบริษัทที่มีระบบบริหารดีเพื่อรับผลตอบแทนระยะยาว สี่ การลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือก ทองคำเงินและสินทรัพย์มีค่าอื่น ห้า คริปโตเคอเรนซีและสินทรัพย์ดิจิทัล งานศิลปะและของสะสมที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามเวลา ห้า ใช้ระบบอัตโนมัติและเลเวอเรจ ใช้เทคโนโลยีและ เอ ไอ บริหารพอร์ตการลงทุน ใช้เงินกู้หรือนักลงทุนภายนอกเพื่อขยายธุรกิจเลเวอเรจ สรุป คนรวยไม่ได้แค่หาเงิน แต่พวกเขาทำให้เงินทำงานแทนตัวเอง ผ่านการลงทุนที่หลากหลายและบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบ อยากให้เงินทำงานแทนตัวเองต้องเริ่มจากอะไร คนรวยไม่ได้รวยเพราะโชคช่วยแต่พวกเขามีกลยุทธ์สร้างและขยายความมั่งคั่งอย่างเป็นระบบหากคุณอยากเริ่มต้นให้เงินทำงานแทนตัวเองลองทำตามขั้นตอนเหล่านี้ หนึ่ง สร้างรายได้มากกว่ารายจ่าย ทำไมต้องเริ่มตรงนี้ ก่อนจะให้เงินทำงานคุณต้องมีเงินเหลือจากรายได้ของคุณ เพิ่มรายได้ หางานที่มีศักยภาพเติบโตสูง สร้างธุรกิจเสริมหรือรับงานพิเศษ พัฒนาทักษะเพื่อให้ได้เงินเดือนสูงขึ้น ลดรายจ่าย แยกแยะของจำเป็นกับของอยากได้ หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นเช่นหนี้บัตรเครดิต ใช้เงินให้คุ้มค่าและออมเงินให้ได้ทุกเดือน สอง เก็บออมเงินลงทุนให้เป็นนิสัย ทำไมสำคัญ เงินที่ไม่ได้ออมไม่มีวันเติบโตคนรวยมักกันเงินบางส่วนไปลงทุนเสมอ กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ แนะนำสำหรับมือใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายจำเป็นเช่นบ้านอาหารค่ารถ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเช่นความบันเทิงท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออมและลงทุนถ้าเก็บได้มากกว่านี้ยิ่งดี เริ่มต้นออมก่อนใช้เงิน ตั้งระบบตัดเงินอัตโนมัติไปเก็บออมหรือกองทุนทุกเดือน ออมเงินฉุกเฉินให้ได้ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย หลังจากนั้นนำเงินส่วนเกินไปลงทุน สาม ศึกษาและเริ่มต้นลงทุนเล็ก ฮ่าฮ่า ทำไมต้องลงทุน ฝากเงินเฉยๆได้ดอกเบี้ยน้อยต่ำกว่าเงินเฟ้อ ลงทุนช่วยให้เงินงอกในแบบรายได้แบบพาสซีฟ มือใหม่เริ่มจากอะไรดี กองทุนรวมเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาดูแลการลงทุน หุ้นปันผลซื้อหุ้นบริษัทใหญ่ๆที่จ่ายปันผลดี อสังหาริมทรัพย์ให้เช่าสร้างรายได้จากค่าเช่า ธุรกิจเสริมออนไลน์เช่นขายของหรือสร้างคอร์สออนไลน์ หลักสำคัญ ศึกษาก่อนลงทุนอย่าลงทุนเพราะตามกระแส กระจายความเสี่ยงอย่าใส่เงินทั้งหมดในที่เดียว เริ่มจากเงินเล็กๆแล้วค่อยขยาย สี่ ใช้พลังดอกเบี้ยทบต้นและเวลาให้รวยขึ้น คนรวยรู้ว่ายิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ ตัวอย่าง ถ้าคุณลงทุนเดือนละ สามพัน บาท และได้ผลตอบแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่านไป สิบ ปีจะมีประมาณ หกแสนสองหมื่น บาท ผ่านไป ยี่สิบ ปีจะมีประมาณ สองล้านสองแสน บาท ผ่านไป สามสิบ ปีจะมีประมาณ หกล้านแปดแสน บาท กฎสำคัญ ลงทุนต่อเนื่องแม้เริ่มจากเงินน้อย ต่อให้เงินโตผ่านดอกเบี้ยทบต้น ห้า ใช้เงินทำงานแทนตัวเองแบบระบบอัตโนมัติ เปลี่ยนจากทำงานหาเงินเป็นให้เงินทำงานแทน ลงทุนในธุรกิจที่สามารถเติบโตและขยายตัวเอง สร้างรายได้แบบพาสซีฟเช่นค่าเช่ามันปันผลรายได้จากลิขสิทธิ์ ใช้เทคโนโลยีช่วยลงทุนเช่นระบบเทรดหุ้นอัตโนมัติ ตัวอย่างคนรวยที่ทำเงินทำงานแทนตัวเอง วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนในหุ้นระยะยาว อีลอน มัสก์ใช้เงินสร้างธุรกิจที่เติบโตได้เอง เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ปล่อยให้ค่าเช่าหมุนเงินให้ หก ปรับแนวคิดเป็นนักลงทุนไม่ใช่แค่ผู้หาเงิน คนรวยไม่ทำงานหนักตลอดชีวิตแต่พวกเขารู้จักบริหารเงินและลงทุนให้ฉลาด สร้างรายได้หลายทาง ให้เงินงอกเงยตลอดเวลา คิดระยะยาวไม่รวยเร็วแต่รวยชัวร์ สรุปวิธีเริ่มต้นให้เงินทำงานแทนตัวเอง สร้างรายได้มากกว่ารายจ่าย ออมเงินก่อนใช้และสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี เริ่มลงทุนเล็กๆ เพื่อเรียนรู้และเติบโต ใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นให้เงินตัวเอง เปลี่ยนไปสร้างระบบที่ทำเงินให้คุณแทน คิดแบบนักลงทุนไม่ใช่แค่ผู้หาเงิน คุณไม่ได้ต้องรวยก่อนถึงจะลงทุนแต่คุณต้องลงทุนก่อนถึงจะรวย ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางไปกับเรา ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณได้รับแรงบันดาลใจหรือแง่คิดดีๆ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะทุกคน